สวัสดี เอฟ ซี หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้ จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านขึ้นเหนือกันนะช่วงนี้แอวเหนือบ่อยนะแอวเหนือบ่อยหน่อยเพราะว่า พระสายเหนือร้อนแรงเหลือเกินนะฮะมาเมื่อไหร่หมดเมื่อนั้นสำหรับพระสายเหนือนะวันนี้พา เอฟ ซี ทุกๆท่าน ไป ชมพระขุนแผนบ้างนะ นั่นคือรุ่นนี้นะขุนแผนพรายแม่นัยนานะฮะวัดดอกบัวจังหวัดพะเยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเป็นสาย ขุนแผนสาย ครูบาจันทร์แห่งวัดน้ำแป้งนะฮะโอ้โหขึ้นชื่อว่าเป็นสายของครูบาจันทร์นี่ โอ้โหยังไงก็ดังแน่นอนนะฮะมีคนเล่นหาบูชาอย่างแน่นอนนะฮะรวมถึง ลูกค้านะฮะหรือลูกศิษย์ลูกหาต่างชาติเยอะมากนะฮะเยอะมากๆนะวันนี้เราจะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะมาแกะ ชุดกรรมการเล็กนะชุดกรรมการเล็กนะใครสนใจนะฮะผมพอจะมีแบ่งแต่ว่าไม่เยอะแหละนะฮะได้มาน้อยมากๆสำหรับรายการนี้นะ ชุดกรรมการเล็กนะเป็นขุนแผน เนื้อลุ้นเนื้อด้วยนะข้างในมีลุ้นเนื้อนะฮะ อ่ามีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อชนวนนะฮะลุ้นแล้วก็กับอ่าเนื้อผงนะหัวมวลสารนะบรรจุเกศาของครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะ แล้วก็ฝังตะกรุดทองคำด้วยโอ้โห ลุ้นกุมารทอง ที่ฝังข้างหลังนะเนื้อทองคำโอ้โหอยากจะแกะแล้วนะ ก็ อย่างที่ผมบอกนะฮะเป็นสายของครูบาจันทร์แห่งวัดน้ำแป้งนะฮะบารมีโชติโกนะฮะขุนแผนพายแม่นายนาที่ระลึกนะฮะสร้างวิหารหลวงพ่อสำเร็จทันใจและองค์ท้าวเวสสุวรรณ ขนาดสูงสองเมตรเพื่อประดิษฐานยังวัดดอกบัวนี่นะวัดดอกบัวจังหวัดพะเยานะครับ อ่าแล้วก็ วัดศพเกียงนะฮะและวัดเชียงทองเนื่องอ่าเป็นวัดในอุปถัมภ์ของครูบาจันทร์ด้วยนะฮะ โดยพระขุนแผนรุ่นนี้ได้รวบรวมมวลสารแบบเข้มข้นตามตำรับตำราทั้งสายภาคกลางอีสานและล้านนานะแล้วก็สายไทยใหญ่ด้วยนะฮะโดยมี อินทรีธาตุของแม่นายนาและผงตุ๊กตาทองของสำนักวัดสามงามโอ้โห เป็นไงล่ะที่ได้รับมอบจากหลวงพ่อแย้มนะอดีตเจ้าอาวาสรวมถึงผงพรายจากหลวงพ่ออนันต์วัดบางบางพีน้อย นี่ฮะสุดจัดแน่นอนสำหรับรายการนี้นะอ่ะมาไม่ให้พี่ๆเสียเวลากันนะฮะมาดูกันตั้งแต่ภายนอกก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจะมาเกริ่นเรื่องเกี่ยวกับพิธีปลุกเสกนะฮะว่ามีใครบ้างปลุกเสกวันที่เท่าไหร่กันนะอ่ะซองโอ้โหขาวสะอาดตาสกรีนด้วยสีทองนะฮะสกรีนด้วยสีทองแบบนี้นี่ โอ้โหดูเขา ปั๊มปั๊มทะลุมาจนด้านด้านหลังเลยนะนี่เห็นเงาเลยนะฮะ อ่าเป็นถุงฟลอยด์สีขาวนะฮะสีขาวสกรีนด้วยสีทองนะมีคำว่าขุนแผนพายแม่นายนานะแล้วก็มีรูปขุนแผนอยู่ตรงกลางนะนี่มีรูปขุนแผนแล้วก็มีรูปกุมารทองอยู่ด้วยนะแล้วก็สกรีนว่าวัดดอกบัวจังหวัดพะเยานะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเราจะมารับชมกันนะ ไม่ยัดแกะเลยละกันนะข้างในนี่ชุดเล็กนะนี่ชุดเล็กนะฮะชุดใหญ่เขาจะมีแยกอีกต่างหากโอ้โหมาแล้วฮะ นี่แกะออกซองมาเรียบร้อยข้างในก็จะเป็นกล่องนะฮะกล่องกระดาษสีขาวนะกล่องกระดาษสีขาวไม่ได้ สกรีนโลโก้อะไรมาเลย มาออกกันนะฮะ โอ้โหลึกลับซับซ้อนมาก โอ้โหมีกล่องกำมะหยี่สีแดงอยู่ข้างในอีกนะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะนี่นะฮะหลวงปู่ครูบาจันโชติโกชื่อนี้ ใครๆก็รู้จักนะฮะนี่นะฮะขุนแผนพาย แม่นายนานะฮะนี่ มาละมาละเรียบร้อยโอ้โหสามชิ้นสามชิ้นโอ้โหนี่ฮะ ปาดเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหสวยงามมาก นี่ นะฮะ โอ้ มีลูกอมหนึ่งนะฮะพระเนื้ออ่าลุ้นเนื้อนะฮะลุ้นเนื้อทั้งสองรายการเลยโอ้โห แป้งเจิมหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหสวยงามมากอ่ะผมให้ดูองค์กลางก่อนเลยนะฮะเป็นลูกอมนะฮะเป็นลูกอมหนึ่งลูกนะฝังตะกรุดนะเป็นตะกรุดเงินแท้ด้วยนะฮะนี่อยู่ข้างในนะฮะ นี่ฮะ ตอกโค้ดอะไรเนี่ย โค้ดนำเลิกนะอ่ะซูมกันเข้าไปนะ โอ้โหโค้ดนำเลิกชัดเจนฮะ นี่ นะฮะ โอ้โหงดงามมากงดงามมากๆฮะโอ้โหวันนี้น่าใช้งานจริงๆนะฮะโอ้โหดูเนื้อหามวลสาร นะฮะ ปัดบอลทองเบาๆบางๆนะฮะอ่าแต่สวยงามมากสวยงามมากๆนะโค้ดทองคำตะกรุดทองคำนะขอดูองค์โลหะก่อนแล้วกันนะขอดูองค์โลหะก่อนแล้วกันองค์โลหะเป็นเนื้อมหาชนวนนะนี่ โอ้โหเราเป็นชนวนเก่านะฮะเป็นชนวนมวลสารเก่านะ นี่นะฮะ นี่แล้วก็จะเหมือนว่าเว้นช่องไว้นะฮะเว้นช่องไว้เพื่อที่จะอุดมวลสารนะมวลสารต่างๆมวลสารเก่าๆมวลสารดีๆนะฮะ อุดเข้าไปในนี้ได้ทั้งพุทธคุณของแร่เหล็กนะแร่ อ่าที่เป็นโลหะนะและก็เป็นผงพุทธคุณฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะรันเลข run number หกห้าสามฮะเลขโค้ดหกห้าสาม โอ้โห งดงามมากฮะนี่ฮะ ไม่เจอนะหาไม่เจอนะอย่างนี้นะ เนี่ยองค์แรกองค์แรกโอ้ยแล้วเขาทำดีดีฮะองค์ที่สองฮะเป็นเนื้อ ผงนะเป็นเนื้อผงแก่มวลสารแบบนี้นะโอ้โหนี่ฮะ แน่นอนพี่เห็นสีขาวสีขาวๆนะฮะได้เป็นสำลีเช็ดตาพระพุทธเจ้านะฮะแล้วก็มวลสารอื่นอีกนะฮะมีอ่าเศษแบงค์นะเศษแบงค์นี่ข้างล่างนี่เป็น พายกุมารนะฮะกุมาร โอ้โหนี่ฮะสุดจัดแน่นอนทุกองค์จะฝังตะกรุดทองคำแบบนี้นะฮะลุ้นกุมารทององค์ทองคำนะฮะนี่กุมารทองอุ้มอ่าถือถุงเงินถุงทองอยู่นะนี่ เลขโค้ดเลขเดียวกันนะฮะเลขโค้ดเลขเดียวกันในในแผ่นทองคำนี้มีรอยจานนะมีรอยจานทุกแผ่นนะทุกองค์นะมีตาปั๊มนี่นะมีตาดอกบัวนะสื่อถึงวัดดอกบัวนั่นเองนะนี่ โอ้โห โภคทรัพย์มาเต็มนะอ่ะเราเดี๋ยวเราจะเกริ่นถึงใครมาปลุกเสกบ้างนะสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเมตตาอธิษฐานจิตอ่าตอน วันที่สามสิบเมษายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยนะฮะ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์แห่งวัดประดู่อารามหลวงนะฮะพิธี อ่าแล้วก็วาระที่สองนะฮะพิธีพุทธาภิเษกหนึ่งพฤษภาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยเกจิดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะ ก็ปลุกเสกกันอย่าง โอ้โหยาวนานนะที่จริงปลุกเสกเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้านะสามสิบวันที่หนึ่งนะฮะโอ้โหปลุกเสกกันยาวนานนะปลุกเสกพร้อมๆกับเหรียญท้าวเวสสุวรรณ อ่าของมอนกูเวนเลยนะฮะนี่เกจิดังมากมายนะแน่นอนต้องมีคือหลวงปู่จันทร์หรือครูบาจันทร์โชติโกนะหลวงพ่ออนันต์แห่งแห่งวัดบางพลีน้อยด้วยนะหลวงพ่อสมบูรณ์นะวัดหงส์รัตนารามนะครูบากฤษดาแห่งวัดสันพระเจ้าแดงนะลำพูนโอ้โหท่านนี้บอกเลยว่าเด็ดมากๆนะครูบาจันทร์นะวัดมะกับตองเชียงใหม่ด้วยนะแล้วก็พระอาจารย์อภิวัตรวัดทุ่งโป่ง อำเภอปายนะฮะโอ้โหอันนี้ บอกเลยว่าอนาคตนะท่านนี้ต้องจับตามองจริงๆนะสำหรับพระอาจารย์อภิวัตรนะฮะแห่งวัดทุ่งโป่งอำเภอปายนี่ นี่ฮะ มวลสารสุดยอด อ่ะนี่ใครสนใจนะฮะนี่นะ ไม่ได้หาง่ายๆจำนวนการจัดสร้างนะฮะจำนวนการจัดสร้างแค่ หนึ่งพัน ชุดเท่านั้นนะย้ำอีกทีว่าจำนวนการจัดสร้างถือว่าน้อยมากนะฮะน้อยมากเลยนะสร้างแค่ หนึ่งพัน ชุดเท่านั้นนะ ก็เขาจะมีกรรมการใหญ่นะกรรมการใหญ่กรรมการเล็กนะอ่าเขาจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ สี่ห้ารายการประมาณนั้นนะฮะสี่สี่รายการที่ให้เช่าบูชานะรายการที่เหลือเป็นแจกเขาเรียกอะไรอ่า ให้พระสงฆ์นะก็เราไม่ได้เช่าอยู่ละอันนั้น หนึ่งนะหนึ่งคือเนื้อผงพรายล้วนนะเนื้อผงพรายล้วนอ่าลองพิมพ์นะฝังตะกรุดเงินบวกกุมารนำโชคนะอ่ากุมารที่อยู่ด้านหลังคือกุมารนำโชคนะเนื้อเงินสร้างสามสิบสองชุดนะสร้างแค่สามสิบสองชุดนะ สองนะเนื้อนำเลิกนะฝังตะกรุดเงินกุมารนำโชคเนื้อกะไหล่ทองนะสร้างเก้าสิบหกองค์นะนี่คืออ่านำเลิกนะนำเลิกสร้างเก้าสิบหกองค์แล้วก็สามนะเนื้อดำฝังตะกรุดเงินนะเนื้อดำฝังตะกรุดเงินเนี่ย คนที่อยู่ในกลุ่มอาอาจารย์ธีระนะ ก็จะใช้รหัสนะใช้รหัสที่อยู่ในกลุ่มนะในการสมัครเข้ากลุ่มเนี่ยเขาจะมีรหัสออกให้นะสร้าง สองพัน องค์นะสร้าง สองพัน องค์คนที่มีรหัสถึงจะได้นะครับแล้วก็ รายการที่สี่นะฮะชุดกรรมการเล็กนะฮะชุดกรรมการเล็กคือนี่นะฮะรับพระสาอ่าสามชิ้นนะฮะรับพระสามชิ้น อ่า พระสามชิ้นเนี่ยได้ลุ้นทั้งหมดนะฮะหนึ่งนะหนึ่งคือขุนแผนเนื้อหัวมวลสารนะเนื้อหัวมวลสารนะนี่องค์นี้องค์นี้เนื้อหัวมวลสารนะลุ้นอะไรบ้างมีลุ้นสามอย่างนะฮะลุ้นฝังตะกรุดทองคำกับ กุมารนำโชคเนื้อทองคำมีแค่องค์เดียวในโลกนะมีแค่องค์เดียวในโลกกุมารทองทองคำจำนวนหนึ่งองค์นะฮะ แล้วก็ฝังตะกรุดทองคำกุมารนำโชคเนื้อเงินมีหนึ่งร้อยหกสิบแปดองค์นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบแปดองค์นะฮะเนื้อเงินนะและกุมารนำโชคเนื้อชนวนอาถรรพ์อีกแปดร้อยสามสิบเอ็ดองค์นะอ่ะเหมือนผมได้นี่นะอันนี้น่าจะเป็นเนื้ออ่าชนวนอาถรรพ์นะชนวนอาถรรพ์ หนึ่งใน แปดร้อยสามสิบเอ็ดองค์นะฮะแต่ทุกองค์จะมีตะกรุดทองคำนะทุกองค์จะมีตะกรุดทองคำสองนะสองพี่ๆจะได้ลุ้นกันรายการนี้นะรายการนี้นั่นก็คือนะ ปึ๊บอ่านี่รายการนี้ พระขุนแผนเนื้อโลหะชนวนล้วนนะฮะหลังอุดมวลสารนะได้ลุ้นอะไรบ้างหนึ่งนะฮะลุ้นเป็นเนื้อเงินนะฮะฝังตะกรุดทองคำ แล้วก็ ฝังอ่ากุมารนะนำโชคเนื้อนวะสร้างสามสิบสององค์นะแล้วก็ องค์พระเป็นเนื้อโลหะนะสองนะเนื้อโลหะฝังตะกรุดเงินกุมารนำโชคเนื้อนวะสร้างเก้าสิบหกองค์แล้วก็สามนะฮะเนื้อชนวนลมดำฝังตะกรุดเงินนะฮะกุมารนำโชคเนื้อชนวนอาถรรพ์จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะและสุดท้ายนะคือแบบนี้นะสุดท้ายคือแบบนี้นั่นก็คือเนื้อชนวนอาถรรพ์นะนี่ องค์พระเป็นเนื้อชนวนอาถรรพ์นะฝังตะกรุดทองแดงนะจำนวนหกร้อยเจ็ดสิบสามองค์นะหกร้อยเจ็ดสิบสามองค์นะนี่คือรายการนะ ที่สองส่วนรายการที่สามนะเขาเรียกว่าลูกอมนำโชคนะลูกอมนำโชคนะลุ้นดังนี้ หนึ่งนะ โคดทองคำฝังตะกรุดเงินจำนวนสี่สิบเก้าลูกแม่เจ้าองค์นี้ของจริงหนึ่งในสี่สิบเก้าลูกฮะหนึ่งในสี่สิบเก้าลูก นี่ฮะโค้ดทองคำชัดเจน นี่นี่โค้ดทองคำชัดเจนนะตอกนำฤกษ์ตะกรุดเงินแท้หนึ่งในสี่สิบเก้าลูกนะฮะซึ่งหนึ่งในสี่สิบเก้าลูก แล้วก็รายการต่อไปโค้ดเงินจำนวนสองร้อยเก้าสิบเก้าลูกนะโค้ดเงินจะมีสองร้อยเก้าสิบเก้าลูกแล้วรายการที่สามนะโค้ดทองแดงจำนวนหกร้อยสี่สิบสองลูกหกร้อยสี่สิบสองลูกนะประมาณนี้นะส่วน รายการชุดกรรมการใหญ่นะชุดกรรมการใหญ่เนี่ยจะได้รับพระทั้งหมดห้าองค์นะห้าองค์เป็นเนื้ออ่าเนี่ยเป็นเนื้อประมาณอย่างเงี้ยแต่ข้างหลังเขาจะฝังอ่าเขาเรียกอะไรฝัง ห้าอย่างนะฝังห้าอย่าง ก็จะมีฝังพระปิดตาฝังนาคปกฝังพระอ่าอะไรกัน ฝังพระเจ้าสัวอ่าประมาณนี้นะก็เป็นเนื้อ หัวมวลสารนะเนื้อหัวมวลสารนี่ โอ้โหน่าเช่าหาบูชาจริงๆ ผมมีแบ่งให้ก็จริงแต่ก็ไม่เยอะนะไม่เยอะนะต้องรีบหน่อยนะครับสำหรับ ใครที่สนใจนะก็มวลสารดีพิธีดีนะฮะแล้วก็ จุดประสงค์ในการจัดสร้างดีนะฮะจำนวนการจัดสร้างน้อยด้วยนะก็ถือว่าน่า จับหน้าจองหน้า เก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับรุ่นนี้นะครับนั่นคือขุนแผนพายแม่นายนานะครูบาจันทร์แห่งวัดน้ำแป้งนะหรือหลวงปู่จันโชติโกนะฮะอ่าใครที่ยังไม่รู้ประวัติของท่านไป search หาดูได้นะไปศึกษาดูก่อนนะตอนนี้เล่นหากันอย่างสากลมากๆแล้วนะฮะสำหรับหลวงบุกปู่ครูบาจันโชติโกนะฮะ อ่ามือใหญ่ๆก็มาเล่นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับรุ่นนี้บนพันธงพันทิปมีให้กับพี่ๆได้เช่าหาบูชากันด้วยนะครับอ่าก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลา เอฟ ซี ทุกๆท่าน ไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้านะเจอกันอีกทีคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นเกจิท่านไหนหลวงพ่ออะไรเรามีเราจะเอามาให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้ขอตัวลา เอฟ ซี ทุกๆท่านไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ